สวัสดีค่ะ ทุกวันไปกับพัชรีค่ะ อัน มื้อนี้ย่างเข้ามาใน town ค่ะฝนตกแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ฝนตกแบบว่า ไปไสมาไสบ่ได้ฝนตกเบิดมื้อเบิดวันตกเช้าตกแลงตกเที่ยงตกค่ำตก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  ตกแบบน่ารำคาญ <laughs> ตกแบบเฮ็ดหยังบ่ได้ตกแบบตากผ้าบ่ได้ไผล่ะเอิ้นไผ อันนี้ก็เลยสิมาหาแนวแก้ค่ะ เรามาร้านเก่าร้านที่มักมา ร้านที่มักมาเราสิเข้าไปในเนี่ย เหลียวเห็นซื่อๆก็มีแรง อันว่าสิหาเบิ่งไวน์ไปกินกับสเต็กค่ะ อยากได้ไวน์ไปกินกับสเต็ก อันจักขวด บ่รู้ว่าสิเอาแบบใด หรือว่าสิ อันปกติแล้วไวน์อยู่นี่ค่ะขึ้นชื่อแรงอยู่ออสเตรเลียนี่ขึ้นชื่อขนาด เพราะว่าไวน์ของเขา อันเขาเจ้าปลูกองุ่นค่ะ แล้วเขาก็เฮ็ดไวน์เฮ็ดไวน์เจ้าใดก็เฮ็ดไวน์สิถูกสิแพงก็รสชาติแซ่บคือกันเดะ ขนาดถูกถูกก็รสชาติแซ่บคือกันค่ะ อันอย่างไวน์ห้าบาทจั่งซี้ห้าบาทหกบาทจั่งซี้ก็มีคือกันเคยลองตั้งแต่สามบาทห้าบาทจนฮอดร้อย ร้อยกว่าเหรียญก็มีคือกันแบบว่าลองไปเบิด อยากรู้ว่ามันสิแซ่บบ่ไวน์แพงมันสิแซ่บบ่ไวน์ถูกมันสิแซ่บบ่ไวน์ถูกก็แซ่บคือกันค่ะ แบบว่าเว้าง่ายง่ายคือยกตัวอย่างเช่นว่าส้มตำเรา อันขึ้นร้านแซ่บแซ่บหน้าตาดูดี แต่ว่าส้มตำข้างทางก็แซ่บคือกันจั่งซี้น่ะค่ะ ก็หมายความว่า อั่น มันมีมันมีมันมีไวน์ที่แบบว่าเขาเจ้าหมักโดย อั่น ฟาร์มชาวบ้านจั่งซี้ แล้วก็ลงขวดแบบนี้มาขายนะคะ แบบว่าแซ่บคือกันค่ะแซ่บ เฮ็ดแซ่บสนใจมักหลาย เดี๋ยวเบิ่งก่อน สงสัยสิเอาแบบนี้ล่ะ ขวดนี้บ่ทันเคยลอง สิไปแล้วได้แล้ว หน้าตามันเป็นตากินเดะนี่ หน้าตาเป็นตากิน เห็นบ่ <laughs> อันผู้บ่าวน้อยถาม <laughs> มันเหลียวหาหยังลูกหาแนวเมาเขาว่าจั่งซี้มันหัวขวนข้อย <laughs> ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิเอาขวดนี้ไปเปิด นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งยกดีๆก่อน นี่สิเอาขวดนี้ไปเปิดค่ะ นี่ ดินแดนแห่งการเมา เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อน จ่ายเงินก่อนก่อน โอ้ย เมา เมาแล้วเมือบ้านไป อิ่ม ย่างซื่อๆย่างชมซื่อๆกะอิ่ม Thank you เฮ็ดสเต็กค่ะ เฮ็ดสเต็กกินกับเหล้า อันนี้เรามาเฮ็ดมันบดค่ะ มันบดเสิร์ฟคู่กันกับสเต็ก ได้แล้วค่ะ บ่ได้อันนี้บดแรง ใส่เกลือลงไป อันนี้เฮ็ดมันบด มันฝรั่ง บ้านเราก็ปลูกติดนะคะ เอามาขัง เอาบ่แม่นมาขัง <laughs> ขังมันบ่ได้ เอามันมาใส่ตู้ไว้ห้องทึบๆ หรือว่ากระอันกล่องทึบๆเรานี่ แล้วก็อันปิดไว้แล้วมันสิออกหน่อแล้วจั่งเอามันไปปลูกค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ เท่านั้นละสองสามอย่าง เนยนม เกลือพริกไทย ส่ำนี้เราก็ได้ mashed potato อันมันบดที่สิกินกับสเต็กแล้วค่ะ ง่ายๆสำบายสำบาย เด็กน้อยมักมักแนวนี้ นี่มันบดผู้เฒ่ามักมักนะคะ มันบด กระทะร้อนแล้วค่ะ ใส่น้ำมันบักกอกลงไปแบบนี้ ใส่หน่อยใส่หลายก็ได้ แล้วก็เอาเนื้อลงไป ใส่เกลือค่ะ ว้าย โอ้ย ใส่พริกไทย เกลือพริกไทย กลับด้านเด้อบัดนี้ค่ะประมาณสักสองสามนาทีค่ะ คันบ่มักคันบ่มักสุกแห้งแล้วก็สิแดงๆจั่งซี้เดี๋ยวเราสิมาเพิ่มความหอมให้เนื้อค่ะ ใส่เหล้าลงไปจักหน่อย ใส่ไทม์ค่ะ ใส่กระเทียม ใส่เนยบัดนี้ ปิดฝา เพราะว่าอัน ตัวของข่อยเองนั่นบ่กินสุก เพราะฉะนั้นก็สิครอบให้แต่อีพอซะก่อน ของอีพอเรากินสุกค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อ เราสิจัดลงจานกัน จัดลงจานค่ะแล้วแล้วเรียบร้อย มีเลือดจักหน่อยสิบๆจังกำลังแซ่บพอดีพอดี เลือด <laughs> เลือดยังสิบๆอยู่ ใส่เนยลงไปค่ะ แล้วแล้ว แล้วแล้วเรียบร้อย เฮาไปเป๊กกันบัดนี้ แล้วก็ได้เวลาเป๊กจนได้ค่ะ แล่นอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่เทื่อสิได้เทื่อสิกับเขาผู้นั้นกับเขาผู้นี้เทื่อสิเขาอ้ายเขาพ่อโอ้ยแล่นหัวหมุนตาติ๋วอยู่ <laughs> บัดนี้ก็ได้เวลาเจ้าของสิมาเป๊กค่ะ นี่เป็นที่เฮาซื้อมานะคะพากันไปซื้อมานี่เดี๋ยวสิมาลองเบิ่ง บ่พอก็ดื่มมันซะ เป๊กก่อนมาเด้อค่ะเป๊กนำกัน โอ้หอมหอม หอมแห้ง สีใส ไวน์ใสส่วนมากบ่ค่อยเข้าท่า แต่ถ้ามาตัดซิมเบิ่งตัวนี้ว่าสิเป็นจั่งใด มาค่ะ หอมหอม ไวน์อยู่นี่เขาเจ้านำฟาร์มนำหยังนะคะนำฟาร์มน้อยๆเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดออกมาเขาก็มาขายคือเขาแบบว่า เปิดโอกาสผู้ใดจดทะเบียนขึ้นเจ้าก็ขายโลดจดทะเบียนขึ้นขายโลดมันก็เลยหลากหลายหลายแห้งค่ะ ออกหวานๆนุ่มๆแต่ว่าจางๆ ออกหวานๆนุ่มๆแต่ว่าจางๆเดี๋ยวเรามาเบิ่งกับแกล้ม กับแกล้มเฮ็ดหยังแหน่ปิ้งเนื้อบางหั่นล่ะค่ะหั่นแล้วเรียบร้อย บ่เห็นแม่นบ่ <laughs> บ่เห็นบ่มีแนวว่างหรอก เรื่องเขียวผายัดไป นี่ สีมันใสเห็นบ่ สีมันใสเวลาเราส่องเบิ่งนั่นให้แหก สีมันใสเวลาเราส่องเบิ่งจากไฟอะค่ะ มันสิส่องสอด อันนี้มันสิบ่ค่อยเข้มปานใดรสชาติสิบ่ค่อยเข้มปานใด ขี้ดื้อมาแล้ว บินอ้อมเฮือนอยู่ บ่เกรงอกเกรงใจแม่นะเนาะ เออ <laughs> มันด่าขึ้น บินค่ะบิน บินอ้อมเฮือนเลี้ยงนกบ่ได้เลี้ยงให้เขา เขามีกรงนอนนะคะเลี้ยงนกแล้วกะเขามีกรงนอนของเขาแต่ว่าเขาเข้าไปเองออกมาเองบินไปพูนบินมาพี่ลางเทื่อก็บินเกือบลงหม้อว่าซั่น <laughs>
Go inside the cage.
ยุอัน บ่ได้เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงให้เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะเลี้ยงให้เป็นสมาชิกในบ้าน แล้วก็เขาสามารถบินไปไสมาไสได้เขาสามารถไปหาเฮาอยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เขาสิไปเองเขาค่ะ ห้องก็สิเลยบ่ปิดจักเทื่อเพราะปิดบ่ได้มันแหกปากห้องอยู่กากกกากอยู่ แหกปากแห้งแหกปากเลยล่ะ คันสมมุติเลี้ยงนกแบบนี้วะคะ บ่ต้องเลี้ยงหมาก็ได้มันมันแหกปากดังกว่าหมาอีก แบบว่า เสียงมันดังแห้งคนมาบ้านจังสิสิฮู้เลยว่ามีคนมาบ้านเพราะทั้งปีห้องไปทาแล้ว อืม ไปแล้วค่ะ อันสิไปรีเป๊กอยู่ผู้เดียว อัน บ่ได้เป๊กโดน สิไปหามุมรีเป๊กอยู่ผู้เดียวขอบคุณหลายๆนะคะที่ไปย่างเลาะไปนำกันแล้วก็มาทำกับข้าวนำกันมื้อนี้ ทุกวันกับพัชรี อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทาง YouTube ให้นำขอคนละหนึ่งแชร์เด้อ อันสิพาไปเลาะไปเที่ยวทางใดอีกนั่นถ้าเบิ่งอันคลิปหน้านะคะมื้อนี้ ทุกวันไปกับพัชรีก็สิไปแล้วเว้าไปว่ามาลิ้นลิ้นลิ้นไปแล้ว ลิ้นไปแล้วบ่ทันได้เติมนะคะนี่เพราะว่าหยัง กินตอนท้องว่างแล้วก็สิสิเป็นแบบว่า อันตาสิลอยๆ อันลิ้นสิแข็งๆสิไปก่อนก่อนสิปล่อยไก่ตัวบักใหญ่ก่อนสิขายหน้าเจ้าของ <laughs> สิพาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ